ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอน และก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งชุดลำโพง coax ชุดใหม่นะครับแทนลำโพงเดิมในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว E300 นะครับซึ่งลำโพงเดิมนะครับเวลาเปิดฟังเพลงปุ๊บนะครับก็จะมีเสียงแตกๆออกมาจากที่ตัวลำโพงเดี๋ยวเรามาดูนะครับสาเหตุที่เวลาเปิดเพลงปุ๊บแล้วเสียงมันแตกๆมาสาเหตุมาจากอะไรนะครับเรามาดูครับอันดับแรกนะครับเราจะมาดูในส่วนตัวประตูนะฮะ เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมานะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างของตัวลำโพงซึ่งมีไซส์ขนาด 6 นิ้ว เห็นนะครับตัวนี้นะครับและสังเกตนะครับตัวขอบ surround นะครับจะมีรอยขาดตรงนี้ครับก็คือตัวขอบ surround ตัวนี้ครับมันเสื่อมสภาพหมดแล้วฮะตรงนี้นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเห็นครับมันจะไม่ได้ center มันก็จะเอียงด้านซ้ายด้านขวามันก็ไว้คอยมันจะเบียดนะครับเวลาเราเปิดฟังเพลงปุ๊บนะครับมันก็จะมีเสียงแตกๆเหมือนกันที่ตัวลำโพงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax ชุดใหม่เข้าไปพร้อมกับทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะฮะ เห็นนะครับดูงานออกแบบเจ้าตัว spacer พร้อมกับนำซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับทำการซีลเข้าไปนะครับเพื่อนะครับลดค่านะครับลดค่า leak นะครับก็คือการรั่วไหล พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง นะครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับในส่วนประตูชุดที่ 2 ก็เช่นกันนะ ดูงานออกแบบของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนพร้อมกับทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mercedes-Benz ตัว E300 โดยเฉพาะ นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการ ออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax ในรถ Mercedes-Benz ตัว E300 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it.